ที่ใกล้ชิดขอบชานชาลาและเชิญข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากรถด้วยค่ะขอบคุณค่ะ โปรดทราบที่นี่สถานีนครราชสีมาที่นี่สถานีนครราชสีมา ขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถท้องถิ่นที่ 428 รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานี อุบลราชธานีปลายทางสถานีนครราชสีมาซึ่งเป็นสถานีปลายทางของขบวนรถเที่ยวนี้แล้วผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำลงจากถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ในนามของการรถไฟประเทศไทยต้องขอขอบพระคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการรถไฟประเทศไทยคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ
ขบวน 428 นะครับ เข้าที่สถานีโคราชครับผม
ในชานชาลาที่3ขอบคุณค่ะ Attention please, train number 71 from Bangkok to อุบลราชธานี is leaving in platform 3. Thank you.